สุขสวัสดีไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชนที่ได้มีโอกาสมาเปิดดูเว็บวัดสัมมาชัญญาวาส .com อยู่ในขณะนี้ วันนี้หลวงพ่ออยากจะพูดธรรมะว่าด้วยเรื่องของ เมฆ ท่านทั้งหลาย ชีวิตคนเราบางครั้งก็เหมือนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า บางครั้งก็ลอยไปเพื่อหาความเจริญรุ่งเรืองสู่ตนเอง บางครั้งในขณะที่เรายังมีชีวิตกำลังมั่นคงกำลังเป็นปึกแผ่นกำลังมีความสุขอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารักอยู่ใกล้ชิดกับพ่อกับแม่ในบางครั้งความสุขความดีงามเหล่านั้นก็จางหายเราไป ถ้าท่านทั้งหลายพูดว่าถ้าหยุดโลกได้ก็คงจะหยุด ท่านทั้งหลายชีวิตคนเราก็ไม่แตกต่างอะไรกับโปรยเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าบางครั้งก็มีเศร้าบางครั้งก็มีสุขก้อนเมฆในบางครั้งก็เป็นเครื่องหมายบอกให้เราได้รู้ว่า นี้คือท้องฟ้ากำลังจะมีฝนตกนี้คือท้องฟ้ากำลังจะแจ่มใส คนที่มีชีวิตมืดมนอนธการก็เปรียบเสมือนกับบุคคลที่มี เมฆกำลังบังชีวิตบุคคลที่กำลังประสบความสำเร็จในชีวิตการงานการเงินความสุขความรักก็เปรียบเสมือนกับท้องฟ้าที่กำลังแจ่มใส ไร้เมฆหมอกมาบดบัง จะอย่างไรก็ตามท่านทั้งหลายการทำชีวิตให้มีความสุขกายสุขใจได้นั้นอยู่ที่ใจของเราอย่างเดียว ถ้าจะเรามีความรู้สึกว่าเราท้อเราแท้เราหมดหวังที่จะต่อสู้กับชีวิต เราก็ไม่อยากจะทำอะไรแต่ถ้าวันไหนเรามีความรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจเราอยากจะพูดแต่สิ่งที่ดีเราก็พูดได้เราอยากจะทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์มีสาระ เราก็ทำได้เราอยากจะทำอะไรเพื่อตนเองเพื่อคนที่เรารักเราก็ทำได้เพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุวชนเยาวชนซึ่งอยู่ในวัยทำงานอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนเวลาไหนที่เรามีความทุกข์เรื่องแฟนเรื่องคนรักเรื่องการงานการเงินโชคลาภวาสนาอย่าเพิ่งน้อยใจตัวเองขอให้ มีความรู้สึกว่าในบางครั้ง พระจันทร์ก็ยังมืดเป็นบางเวลาให้แสงสว่างเป็นบางคราวพระอาทิตย์ยังมืดเป็นบางเวลาให้แสงสว่างในบางคราวท้องฟ้ายังมืดเป็นบางเวลาให้แสงสว่างในบางคราว ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันในบางครั้งเราจะทุกข์บ้าง เศร้าบ้างเหงาบ้างก็ขอให้กำลังใจตัวเองสักวันหนึ่งท้องฟ้าคงจะแจ่มใสเพื่อเรา อากาศดีคงจะ ทำให้เราได้หายใจความสุขความสดชื่นความสมหวังก็คงจะ มีให้แก่เราสักวันหนึ่งข้างหน้าขอให้คุณมั่นใจกันแล้วกันขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนโดยทั่วถึงกันเจริญพร